มาดูนโมกินหญ้ากันครับทุกคน เพื่อนนโมนั่งอยู่นู่น นี่เนอะ มาใกล้นโมไม่ได้นะ นโมไล่เลยครับ นโมเขาไม่ชอบหมา นโมกินหญ้าอร่อยเลยเช้านี้ นี่คุณแม่ คุณแม่เขาก็กินเหมือนกัน ต้นสับปะรดนะฮะ กินต้นสับปะรด นี่สะบัดดิน สะบัดดินด้วย อ้าว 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 อร่อย อร่อย โอ้ ต้นหนึ่งใช้เวลากินนานเหลือเกินนะ นโม กินเร็วๆ หน่อย กินเก่งมากเลย เด็กอ้วน อ้าว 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 กินหรือจะเล่นเนี่ย ดูข้างๆ ครับ ดูข้างๆ ดูความอ้วนครับ ดูความอ้วน พุงเบ้อเร่อเลย กินเยอะๆ แม่เขาก็กินอยู่นู่นครับ แม่โมเม หนูอ้วนจ้ำม่ำเลยครับ นโม เดี๋ยวนโมจะออกงานเหมือนกันนะครับ นี่นโมงานแห่เทียนจังหวัด สิ้นเดือนนี้แหละครับ จะไปเจอนโมเดินเล่นที่จังหวัดสุรินทร์ งานประจำปีฮะ งานแห่เทียนเข้าพรรษา ดูลีลาการกินของเขานะ ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนครับ น้องนโม โอ้โห ลีลาเหลือหลาย โอเคครับ ปล่อยให้น้องเขากินต่อนะ เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณครับทุกคนครับ ขอบคุณครับทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับ